ไป <coughs> อ่ะไป ลงเลยลงเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปิดเปิดม่านก่อน อ่ะไป อ่ะ ไปไหนไปไหนไปไหนไปให้ป้านู่นเลยขวดน่ะ ไปเลยเอาขวดน้ำไปให้ป้าเลย ข้าวกินแล้วรางวัลน่ะมีหรือเปล่า ไหนนั่งลงดิ เมื่อกี้แม่ให้ขนมมาแล้วจากข้างบนน่ะไหนนั่งลงสวัสดีค่ะสิ นั่งลงก่อนดิ นั่งลง นั่งลง เออสวัสดีค่ะดีมาก จะไปร้านให้ได้เลยเว้ยเฮ้ย แผนการชั่วร้ายมันจะเลี้ยวออกนอกถนนไงคะมันไม่ใช่แค่ไป เข้าร้านประจันหรอก สำรวจสำรวจแม่บอกแล้วว่าของหนูไม่มีแล้ว เนี่ยเสบียงหนูว่าไม่มีแล้วเหลือแค่นี้แหละ สำรวจของไปไป ไป ไปไม่ต้องสำรวจมันไม่มีอะไรแล้วงงดิ คลังหายว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย <laughs> ไปเร็วขึ้นบ้าน คลังหายว้ายว้ายไป หมามันรู้ดีจริงๆนะทำไมขี้งกขนาดนี้วะแม่เอาเก็บใส่ลังพลาสติกไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วลูก เข้าใจเปล่า <laughs> แม่โอ๋ยังเหลืออีกคลังหนึ่งตรงเนี้ยเนี่ย ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะคลังอีกกองนี้อีกค่ะต้องเก็บใหม่หมดเลย ไป เข้าไปสำรวจเองเข้าไปสำรวจ ไป ได้เวลาเสิร์ฟขนมยามบ่าย เออโอ้ เดี๋ยวนะ อ่ะ ค่อยๆเคี้ยวนะ อันนี้ให้ชิ้นใหญ่นะนี่อ่ะแล้วค่อยๆเคี้ยวนี่แล้วแม่โอ๋นะจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อคืนเนี้ยก็ให้ขนมเขา ใช่ไหมก่อนนอนก็จะพูดตลอดเวลาที่ให้ขนมแหละว่าถ้าเกิดกินไปแล้วเนี่ยมันติดคอหรือกลืนไม่ลงเนี่ยให้เดินมาหาแม่ แล้วคุณจ่อยเนี่ย พอแม่โอ๋ขึ้นที่นอนใช่ไหมกำลังจะนอนเขาก็เดินขึ้นมาหาแม่โอ๋แล้วก็เดินแล้วก็เลียปากแบบเนี้ยเลียปากแบบเนี้ยตลอดเลยแล้วก็ไปยืนจ้องหน้าแม่โอ๋แม่โอ๋ก็เลยถามว่าติดคอใช่ไหม แล้วแม่โอ๋ก็ล้วงเข้าไปในคอ ค่ะแล้วมันก็ติดจริงๆน้องรู้เรื่องมากๆเลยค่ะ คือแม่โอพูดย้ำกับพาเพลินตลอดตั้งแต่ตอนนู้นสมัยที่เคยมีปัญหาเรื่องติดคอแล้วเกือบตายอ่ะคือเหงือกซีดลิ้นซีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกเขาเวลาให้ขนมมาบอกว่าถ้าเกิดมันติดคอเนี่ยหนูต้องเดินมาหาแม่นะแม่จะได้ช่วยเอาออกให้แล้วเมื่อคืนเนี้ยเขาก็เดินมาหาแล้วก็เลียปากแผลบแผลบแผลบแล้วก็มายืนจ้องหน้าแม่โอก็ล้วงคอแล้วก็เอาออกมาให้มันติดคออยู่เล็กๆจริงๆค่ะเพราะความที่ไม่เคี้ยวนี่แหละเพราะเวลาไปไหนเนี่ยแม่โอก็ถ้าจะให้ขนมหรืออะไรเนี่ยก็จะเช็คให้เรียบร้อยว่ามันติดคอลูกไหมเราค่อยไปอ่ะหนูไปนอนได้ค่ะเก่งมากคนเก่ง อีกแล้วพาเพลินหยุดหยุดหยุดไปไปไปเปิดแล้ว เดี๋ยวจะตบให้ ชักช้าที่ไรโดนดึบทุกที ไปรอเลยไปที่ประตูเลยนะ เดี๋ยวเหอะ อ้าวไปแล้วนะ รอ อยู่ตรงนี้อย่า ไม่ หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด นั่งลงคอยก่อนเดี๋ยวป๊ามาคอย เอาหอยไปด้วยเอาหอยไปก่อน หยุดหยุดหยุดไม่ได้ลุงเล็กเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อย ไป ไปเลย ไปเอายามื้อเย็นด้วยยามื้อเย็นไป ไปเลย แล้วลุงเล็กออกเฟซไม่ได้ เดี๋ยวไอ้มาร์คมันบล็อกเพจ ไม่ไหวแล้วนะปาดแล้ว มา หิวข้าวปาดแล้ว
คอยคอยคอย คอยก่อน คอยก่อน